นครสวรรค์ ดินแดนสุขสันต์มั่นคงรวมเจ้าพระยาไหล ลงไหลส่งเลี้ยงคนทั่วเมืองชื่อเมืองสีแคว งามแท้มีแห่มังกร น้ำบึงกระชอน อุทยานพักผ่อนลือเรื่อง บึงบอระเพ็ดทั่วเขตของน้ำงามเมืองมีปลารสเด็ดลือเรื่อง มีศาลหลักเมืองน้ำชัย
ช่วยกันส่งความสุขให้พ่อด้วยรอยยิ้มจากใจ ยิ้มที่สื่อความหมายแทนคำพูดคนไทยทุกคนส่งรอยยิ้ม ใสๆ ให้พ่อสิ้นความกังวล ว่าวันนี้ลูกพ่อทุกคนยังสุขสบาย
รู้สึก จงรักภักดีมากนะเพราะท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ มีพระคุณต่อ เราชาว ไทยเป็นอย่างยิ่ง ครับ โครงการแต่ละโครงการของท่านเนี่ย ทำให้พวกประสบนิกรชาวไทยเราได้รับผลประโยชน์โอ้โหสำคัญมากครับเพราะว่าเกี่ยวเนื่อง มาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วนะครับพระมหากษัตริย์ไทยนี่โดยเฉพาะ ในหลวงของเรานี่เป็น ดวงตาดวงใจของปวงชนชาวไทย โดยตลอดแยกกันไม่ได้นะครับก็ ปลาปลื้มใจครับที่เราชาวนครสวรรค์ได้มากันเป็นเรือนหมื่นหลายหมื่นนะฮะวันนี้เพื่อความจงรักภักดีเพื่อที่จะถวายพระพรให้พระองค์ท่านได้ มีพระชนมายุยืนนานนะ ครับอันนี้เป็นจุดประสงค์เลยฮะอยากให้ท่านพระองค์ท่านจงหายจากพระชวรโดยเร็วนะครับเพื่อเป็นมิ่งขวัญเป็นลมโพลมใสของ พวกเราตลอดไป
อยากให้ท่านแข็งแรงสุขภาพที่ดี ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงชนชาวไทยโดยตลอดครับผมมากันหลายฮะทั่วสารทิศก็แต่เฉพาะส่วนส่วนของเป็นกำลังใจให้กับในหลวงให้อยากมีสุขภาพที่แข็งแรงที่ดีเพื่อจะให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับคนชาวไทยครับผม
รู้สึก รักในหลวงเหมือนที่เรารักพ่อแม่ของเรา ว่าในหลวงเป็น พ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราค่ะอยากให้ในหลวงหายจากอาการประชวรค่ะ ก็ขอให้ในหลวงมี พระมีพลามัยที่แข็งแรงหายจากการประชวรค่ะ และอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ทุกคนค่ะ
ดีใจและก็ภูมิใจมากค่ะ ที่มีในหลวงเป็นพ่อของแผ่นดินของเราค่ะ ในหลวงทำทุกอย่างให้กับคนในประเทศของเราค่ะ ท่านทำความดีมามากแล้ว ท่านเหนื่อยมากแล้วค่ะ พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงค่ะนำมาปรับใช้กับชีวิตของเรานะคะ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยมากค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ และอยู่กับคนไทยไปนานๆค่ะ
คือในหลวงทำทุกอย่างเพื่อเราอะค่ะ ก็คือรักเราอะไรอย่างเงี้ย
ท่านคือท่านเหมือนเป็นพ่อท่านไม่เคยเหนื่อยกับเรื่องงานเลยท่านทำทุกอย่างตั้งแต่ท่านทรงเยาว์วัยนะคะเราก็เจริญรอยตาม เหมือนเป็นพ่อของเราพ่อของแผ่นดินนะคะและตอนนี้ก็แบบเห็นในหลวงทรงประชวรนานนะคะอยากให้ในหลวงหายป่วยค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะคือว่าเราใช้จ่ายยังไงแล้วก็ได้เงินเดือนมาก็เก็บออมไว้ส่วนหนึ่งใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ เราก็จะทำดีเพื่อพ่อค่ะ จะทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าเรื่องส่วนตัว
ค่ะเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ค่ะ
ส่งรอยยิ้มใสๆให้พ่อสิ้นความกังวล ว่าวันนี้ลูกพ่อทุกคนยังสุขสบาย ส่งรอยยิ้มให้พ่อของเรากันเถิดคนไทย